จนเป็นองค์ประกอบคำว่าธรรมธาตุธาตุธรรมดินน้ำลมไฟแสงสีเสียงอากาศนั่นแหละ พูดนะขยายบุบบับบุบบับระเบิดทิ่มไปหมด
ไม่เหลือหยังเลยเนาะ
สาธุ นี่แหละ
ใช่คือ
กลับบ้านได้แล้ว
สาธุกลับบ้านได้แล้วกลับบ้านค่ะ
กลับบ้านกลับบ้านบอกกับตัวเองกลับบ้านตัวเอง
ค่ะ กลับบ้านเด้ออีพ่อขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อขอบคุณขอบคุณขอบคุณกราบเท้ากราบเท้า เห็นป้าไปกราบตีนพ่อกราบตีนแม่อยู่สุรินทร์
สาธุ
สาธุอนุโมทนาสาธุสาธุ
สาธุอาเมน
ก็บอกว่าครั้งหนึ่งในชีวิตถ้าคิดว่าใช่จงหาโอกาสนั้นให้ได้แล้วก็ทำตัวเองให้มันเป็นให้มันใสซะ ไม่ต้องอยู่ในระบบ
กราบพ่อเที่ยวโพนรินทร์กราบแม่บับโพนรินทร์ กราบพ่อแม่ เจ็ดเก้าโชคโคตร กราบบรรพบุรุษเจ็ดเก้าโชคโคตรกราบครูครูบาอาจารย์เจ็ดเก้าโชคโคตรกราบเจ้ากรรมนายเวรเจ็ดเก้าโชคโคตรกราบครูสายดำสายขาวเจ็ดเก้าโชคโคตร กราบ ทุกภาคจิตของเจ้าของเจ็ดเก้าโชคโคตรกลับบ้านกันเนาะกลับบ้านกลับบ้าน
สาธุ
สาธุอาเมนเอเมน
อาเมน
สาธุกับ
น้อมรับยอมรับ
นอบน้อม
นะ
น้อมรับยอมรับ
นั่นแหละมี
นอบน้อมพระพุทธ
สาธุอาเมนเอเมน
อยู่ในทุกหมู่เหล่านะจักระทั้งหมด1ถึง 9
นอบน้อม พระมีพระแม่คงคา
1ถึง 7เบื้องต้น8 9หายาก11 12 13ไม่รู้ว่าอยู่ไหนนะ
พ่อธาตุแม่ธาตุดินน้ำไฟลมพ่อองค์ธรรมแม่องค์ธรรมทุกแห่งห่วง
10ก็คืออรหันต์ไปแล้ว นะ
แม่ธรณีเบื้องต้นรองรับเป็นสักขีพยานในกระแสธรรมสาธุอาเมนเอเมนสาธุอาเมนเอเมนสาธุอาเมนเอเมน
ดินน้ กราบกราบ ท่านต้นธรรม กราบพ่อธรรมรักษ์แม่พันปีกราบตัวเองกราบตัวเองกราบตัวเอง โอ้ยบ่มีคำสิเว้าเบิดคำสิเว้าจักสิเว้าความใดให้มันขลังกว่านี้ดอก <laughs> โอ้ my god ขอบคุณขอบคุณขอบคุณได้แต่ขอบคุณได้แต่นอบน้อม กราบ ฤาษีทุกหมู่เรากราบพญานาคทุกหมู่เรา กราบคนธรรพ์ทุกหมู่เรากราบมหาเทพมหาราณีทุกหมู่เรากราบ
โพธิสัตว์
บรรพบุรุษ
โพธิธรรม
กราบโพธิสัตว์
โพธิจิต
โพธิธรรม โพธิจิตทุกหมู่เรา
โพธิญาณ
กราบมนุษย์ต่างดาวทุกหมู่เรา
อริยะเหนืออริยะ
โอ้ยกราบ อริยะเหนืออริยะโอ้ยกราบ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 
ขอบคุณ ขอบคุณทุกท่านนะ
คุณทุกคุณทุกท่านค่ะ กราบนรกสวรรค์กราบ30ภพภูมิ
โอ้ยคอยล่าแล้วเด้อ
กราบ
<laughs> ขอล่าเด้อ
กราบ
มาน้ำกัน
กราบ กราบนรกกราบเปรตกราบสัตว์เดรัจฉานกราบอสุรกายกราบสวรรค์ทุกชั้นโอ้ยลาลูกลาก่อนเด้อไปไปไป
หูแล้ว
โอ้สิไห้โอ้ยอยากร้องไห้โอ้ยน้ำตาไหลเงาๆอีพ่ออีแม่
สาธุ นี่ไง นะรู้แบบไม่ต้องเกิด
มาแล้วเด้อเขากลับบ้านแล้วเด้อโอ้ยห้องไห้
เขาบอกว่า
ตาไหลยาวๆอีพ่อ
เราต้องไปเกิดให้มันเป็นให้มันมีรสชาติหรือเปล่าอาศัยร่างปฏิบัติเข้าไป สรรพสัตว์สรรพสิ่งสรรพจิตสรรพญาณทุกขบวนการทั้งระบบนะมิติมายาผ่านผู้คุมกฎจนบอกว่าอะไรคือนิพพานอะไรคือความว่าง นะผ่านแสงสีเสียงอากาศเข้าไปเนี่ย มันมีอรรถรสในอรรถธรรมนะในคัมภีร์ไร้อักษรนะ ผลสุดท้ายอรรถรสก็ไม่มีจนว่าอนัตตาธรรมธรรมอนัตตาธรรมก็ไม่มีวางว่างว่างวางวาง นะ ก็น้อมถวายคืน
กราบ
สาธุ
พี่พ่อกราบพี่แม่น้อมถวายคืน โอ้ยน้ำตาไหลพังยาวๆ
กอดหน่อย
กอดหน่อยค่ะกอดหน่อยค่ะ
สาธุ
ขอบคุณพระพุทธองค์ขอบพระคุณ
องค์
องค์ธรรมองค์คุณองค์ธรรมทุกๆพระองค์ทุกชนทุกชั้นในพระเจ้าของพระเจ้าพระธรรมของพระธรรมในพระศาสดาธรรม และพระเจ้า
ค่ะขอบ
พระศาสดาธรรม
สาธุ สาธุอาเมนเอเมนสาธุอาเมน
คุณค่ะขอบคุณค่ะ
เอเมนสาธุ
ขอบพระคุณ
อาเมนเอเมน
พระประสงค์ดังพระประสงค์
กลับบ้านกัน กลับบ้านกันเอ้ย
ขอบคุณ
กลับบ้านเว้ย
กลับบ้านแล้วนะลูกมาลาแล้วนะกลับแล้วนะโอ้น้ำตาไหล
สาธุ
พ่ออีแม่
แน่ใจแล้วนะว่าชาติสุดท้ายจริงแล้วพ่อก็ไม่ได้มาเสียเวลากับอาศัยกายสังขารกายภาพที่มันน่าทุเรศเบื่อนอกเบื่อใน
แน่ใจลูก แน่ใจมากๆ
สาธุ กินอาหารอยู่ทุกวันนี้มันก็เต็มมันไม่ใช่ความอยากแต่ผสมผสานในรสชาติก็คือรักโลภโกรธหลงให้มันเป็นคำว่าปกติธรรมดา
ทุกค่ะ
ไอ้แค่ภาษานี่ก็เราจะบ้ากันอยู่แล้วนะ
สาธุ
<laughs> จะบ้าอยู่แล้ว <laughs>
บ้าไม่จริงอ่ะ แต่มันรู้ไปหมดอ่ะ
ทั้งห่องทั้งไห้
สาธุ
สงสัยสิเมากัญชา
ว่ากันไป
โอ้
มันถึงเวลาแล้วอ่ะ
โอ้ไม่กอด ไปกันเด้ออีพ่ออีแม่เอ้ย
สาธุ
มาลาแล้วเด้อ
เธอจะได้สิ่งนั้นกลับคืนนะและสิ่งไหนที่เธอขาดไปเธอจะได้
สมปรารถนาทั้งโลกิยะและโลกุระ
ให้สำเร็จดังปรารถนาทั้งสองทางนะ
วิถีชีวิตที่เหลือ
ในโอวาทของพระศาสดาธรรม โอวาทของพระบิดาพระมารดา
ขอพ่อธาตุแม่ธาตุพ่อองค์ธรรมแม่องค์ธรรม
สาธุ ขอทุกท่านจงประทานพร
ทุกแห่งห้วง
ขอองค์คุณองค์ธรรมจนหนุน
บรรพบุรุษทั้งหลายสรรพจิตสรรพยานทั้งหลายที่ได้ยินเสียงนี้จงรองรับกายธาตุขันธ์
และจงรับรู้
นางบุตรธรรม
นางอรุณบดี
สินสุพรรณ
สินสุพรรณ อรุณวดีสินสุพรรณ
น้อมรับยอมสาธุอาเมนเอ
เทวทูตเทวทาสเทวทันดูแลปกปักรักษาจนกว่าจะละสังขาร อย่าให้ได้เกิด ความขัดข้องขัดสนในทางโลกียะ และในภาคจิตวิญญาณในวาระหน้าที่ดับแต่นี้เป็นต้นไปฉับพลันตั้งแต่บัดนี้สาธุอาเมนเอเมน
น้อมรับยอมรับ อาเมนเอเมนน้อมรับยอมรับสาธุอาเมน
ทั้งโลกทั้งจักรวาลหาประมาณไม่ได้นะทั่วอนันตะ
ยอมรับยอมรับ
จะไม่มีใครไม่รู้จักอรุณวดี
ยอมรับ
สินสุพรรณ
สินสุพรรณ
แม่ธรณีเป็นสักขีพยานรองรับทุกย่างก้าวสาธุอาเมนเอเมน
รับยอมรับสาธุอาเมนเอเมนน้อมรับยอมรับสา
พระมารดาทุกแห่งห้วงพระแม่ทุกๆพระองค์รองรับโอบอุ้ม ดูแลปกปักรักษาอรุณวดีสินสุพรรณ อานุภาพมหาศาลไม่มีประมาณสาธุอาเมนเอเมนอนุโมทนากับพระแม่พระมารดาทุกแห่งห้วง พระแม่ทุกๆพระนามที่ดูแลบุตรธรรม ในกายธาตุขันธ์ชีวิตที่เหลือเพื่อทำวาระหน้าที่นี้
ขอบพระคุณพ่อเทียนทองพ่อแท่งพ่อถิน
จนกว่าชีวิต ละสังขารสาธุสาธุสาธุอาเมนเอเมน
พ่อนงพ่อแจ้ง ลองเอ่ย
คุณขอบ
พ่อทั้งห้าดิสามจบ
พ่อเทียนทองพ่อแท่งพ่อนงพ่อถินพ่อแจ้งพ่อเทียนทองพ่อแท่งพ่อนงพ่อถินพ่อแจ้งพ่อโอ้ น้ำตาจะไหล
ก็ไปกับพ่อให้ได้ดิ
ขอบคุณค่ะ
นะอย่าไปเป็นนิ้วโป้นิ้วชี้ นิ้วกลางนิ้วนาง <laughs> นิ้วก้อยนะ
พ่อเทียนทองพระแท่งพระถินพระนงพระแจ้ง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 
พ่อเทียนทองพ่อแท่งพ่อนงพ่อถินพ่อแจ้งพ่อเทียนทองพ่อแท่งพ่อนงพ่อถินพ่อแจ้งพ่อเทียนทองพ่อแท่งพ่อนงพ่อถินพ่อแจ้งครูครูบาอาจารย์ทุกสายทุกสายทุก ภาคจิตภาคญาณกลับบ้านด้วยกันนะคะกลับบ้านด้วยกันนะคะกลับบ้านกลับบ้านกลับบ้าน
เพราะว่าท่านคืออานุภาพของพระบิดาพระมารดานะพ่อทั้งห้า ได้ยินแล้วเป็นไงสถานกลางอกไหม
ครับ อาเมน น้อมรับยอมรับสาธุอาเมนมันมีพลังขึ้นมา
สาธุ นั่นแหละ ก็บอกว่าถ้าไม่ถึงที่จะไม่มีอะไรเป็นความจริงนะพิสูจน์ตัวเองให้ได้ว่าไม่หลง
มีพลังปึ้ง
นะ
ไม่หลงค่ะไม่หลง
แล้วก็แตะสภาวะให้ได้ว่าว่างว่างจริงไหมถ้ามันว่างจริงมันไม่อะไรนะต้องบอกมันฆ่าคนได้โดยที่ไม่ใช้คำพูดเพราะเราไม่ได้ทำเอง
ตอน
ทุกอย่างมันจะผ่านเข้ามาในระบบประสาทความรู้สึกอยู่ภายใต้สายตาในกระแส คนคนนี้ปฏิฆะปรามาสนะล่วงเกินเรา เราเป็นใคร นะ รู้เลย
น้อมรับยอม
ไอ้นี่เสร็จแน่นอนไอ้นี่เสร็จแน่นอนนะ แล้วเราไม่มั่นใจเราก็ไปที่พระพุทธองค์นะถ้าพระพุทธองค์บอกว่า ไม่สมควรที่จะวิเคราะห์เพราะมันไม่ใช่เรื่องเรากรรมของเขาเราก็ย้อนกลับหาแม่ธรณีนะ อยู่กับแม่ธรณีนะแรงสั่นสะเทือนเหล่านั้นนะโอ้ยนรก เขาบอกว่านรกทุกชั้นยินดีต้อนรับอันนั่นแหละ จบ เราก็เห็นกระบวนการแล้วบอกโอ้โห ไหนเราจะไปทางไหนล่ะผมมาถึงขั้นนี้แล้วกลับบ้านดีกว่า
กลับบ้านดีกว่า
สาธุ
อืม
เรียนรู้จนน่ากลัวนะ แต่ความใสมันก็น่าหลงนะ
ไม่อะพ่อมันเป็นความใสที่ไม่ต้องหลงมันไม่ได้กลมเกลียวกลมกลืนกลมกล่อมแล้วนะ
ใช่จิต สภาวะมันจะเถียงบอกผมไม่มีอะไรหลงเลยขนาดนี้
มันไม่ได้มีความรู้สึกว่าอยากจะเข้าไปหลงเหมือนกระแสแรกๆที่แบบโอ้มันเป็นตะกินแท้มันเป็นตะหักแท้นะ
เออนั่นแหละ
แต่ว่าตอนนี้มันเป็นอีกสภาวะหนึ่งที่ใสใสแต่นิ่งแล้วก็เฉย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 เนี่ย
อือฮึ
อะไรน่าหลงไหลเลย
เออนั่นแหละเห็นพี่หยีไหมได้อารมณ์นี้โอ้ย <laughs> เนาะ
ก็เป็น ประสบการณ์ที่พี่เขาต้องเรียนรู้อะนะ
อืม พี่หยีอยากจะมาอีกรอบหนึ่ง นัดพี่หยีดิ
ก็ลืมเดี๋ยวจะนัดอยู่เดือนพฤษภาเดือนมิถุนานะนัดไป เดี๋ยวจะพูดเดี๋ยวค่อยนัดกันไปอยากไปก็ไปแต่ลูกก็ไปแน่
อืม
ไม่มีใครไปลูกก็ไปแน่เพราะลูกตั้งโปรแกรมแล้ว
สาธุ
ก็บอกผ่านๆเปรยๆไปอยากไปก็ไปเจอกัน ต่างคนต่างไป ใครมีความสามารถไปไหนไปทางไหนก็ไปได้รถมอเตอร์ไซค์จักรยานรถเก๋งเครื่องบิน ยานอวกาศไปโลด
อืม เนี่ยพี่หยีก็ทักมาเมื่อวาน
พี่หยีหัวหนักหนักวะ รู้สาธุสาธุ
เนี่ย
เดี๋ยวรับก่อน เออ
ทักคุยเข้าไปเลยเนี่ยเขามาดูภาพก่อน
ดูคนไปทำหน้าที่แล้ว เดี๋ยวคืนนี้ถ้าพ่อว่างพ่อก็เข้าไปในกลุ่มนะพ่อเข้าไปอยู่ในไลน์หรือยังอ่ะ
อย่างเลยก็พ่อออกเข้าออกเข้าออกแล้วแชร์มา